สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมโจและ POPOB Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข่าวใหญ่มาก เป็นข่าวของสมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าเฉีกทุกกฎเกณฑ์ของการออกแบบและสเปค เรากำลังพูดถึงเรือธงตัวใหม่จากค่ายสีเหลือง realme GT 8 Pro ที่กำลังจะเปิดตัว global ในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ครับ realme GT 8 Pro ไม่ได้มาแค่สเปคแรง แต่มาพร้อมนวัตกรรมดีไซน์ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในวงการมือถือ จุดที่น่าฮือฮาที่สุดคือ Switchable Camera Bump หรือโมดูลกล้องที่สามารถถอดเปลี่ยนดีไซน์ได้ นอกจากนี้สเปคภายในก็โหดสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 5 หรือที่บางแหล่งเรียกว่า 8 Gen 5 แบตเตอรี่ความจุสะใจ 7,000 มิลลิแอมป์ครับ ระบบชาร์จ 120 วัตต์ Super VOOC Flash Charge กล้องซูม 200 MP Periscope Telephoto ที่พัฒนาร่วมกับ Ricoh บอกเลยว่าสเปคขนาดนี้พร้อมชนเรือธงทุกค่ายในตลาดโลกอย่างแน่นอน เรามาเจาะลึกแต่ละประเด็นกันเลยครับว่า realme GT 8 Pro ตัวนี้มีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง มาเริ่มกันที่จุดขายหลักที่ทำให้ realme GT 8 Pro เป็นที่พูดถึงไปทั่วโลก นั่นคือฟีเจอร์ Switchable Camera Bump ครับ จากภาพหลุดและทีเซอร์ที่ออกมา ดีไซน์กล้องด้านหลังของรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแบบตายตัว แต่ผู้ใช้สามารถถอดเปลี่ยนโมดูลฐานกล้องได้เอง ซึ่งมีรายงานว่ามีให้เลือกอย่างน้อย 3 รูปแบบ คือ ทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยม และดีไซน์ที่ได้แรงบันดาลใจจากหุ่นยนต์ แนวคิด Realme ต้องการให้ผู้ใช้ปรับแต่งรูปลักษณ์ของเครื่องได้ตามสไตล์ในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเปลี่ยนตามอารมณ์ หรือเปลี่ยนตามสีสันของเคสที่ใช้ วิธีการเปลี่ยน แม้จะมีข่าวลือว่าต้องใช้สกรูเล็กๆ ในการยึดติด แต่ก็ยืนยันว่าสามารถเปลี่ยนได้ง่าย ไม่ใช่การเปลี่ยนเลนส์กล้องจริง ๆ แต่เป็นการเปลี่ยนหน้ากากของฐานโมดูลทั้งหมด ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนดีไซน์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งของวงการสมาร์ทโฟนเลยครับ นอกจากนี้ Realme ยังจับมือกับแบรนด์กล้องระดับตำนานอย่าง Ricoh เพื่อปรับจูนระบบถ่ายภาพ กล้องหลังจัดเต็มมาถึง 3 ตัว โดยมีไฮไลท์คือ กล้องหลัก 50 MP เซนเซอร์ Sony LYT 808 พร้อมกันสั่น OIS กล้องซูม 200 MP Periscope Telephoto เซนเซอร์ Samsung HP5 ที่รองรับการซูม Optical 3 เท่า และทำ telemacro ได้อีกด้วย กล้อง Ultra Wide 50 MP ฟีเจอร์ Ricoh ผู้ใช้จะสามารถเข้าถึงโทนสีและฟิลเตอร์ภาพถ่ายอันเป็นเอกลักษณ์ของ Ricoh GR เช่น Positive Negative และ High Contrast Black and White นอกจากดีไซน์จะล้ำแล้ว สเปคภายในก็จัดเต็มเพื่อสายใช้งานหนักและสายเกมเมอร์โดยเฉพาะครับ ชิปเซ็ตใช้ชิปเรือธงตัวแรงสุดของ Qualcomm อย่าง Snapdragon 8 Elite Gen 5 ผลิตบนสถาปัตยกรรม 3nm ซึ่งคาดการณ์ว่าจะให้ประสิทธิภาพ CPU ที่เร็วขึ้นถึง 45%และ GPU ดีขึ้น 40%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า หน้าจอ จอ LTPO AMOLED ขนาด 6.79 นิ้ว ความละเอียด 2K QHD อัตรา refresh rate สุดลื่น 144 Hz และที่น่าตกใจที่สุดคือ ความสว่างสูงสุดที่แตะได้ถึง 7,000 nits พลังงานที่บ้าคลั่ง รุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ให้ความจุมาแบบจุใจถึง 7,000 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับมือถือเรือธง พร้อมรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 120 วัตต์ SuperVOOC ที่สามารถชาร์จเต็มได้ในเวลาที่รวดเร็วทันใจ นอกจากนี้ยังรองรับชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ด้วย ความทนทาน มีรายงานว่า realme GT 8 Pro ยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับสูงถึง IP69 ซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่าเรือธงทั่วไปที่มักจะให้มาแค่ IP68 เท่านั้นครับ วันเปิดตัว Global realme GT 8 Pro ได้เปิดตัวในประเทศจีนไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้ว และล่าสุดได้มีการยืนยันวันเปิดตัวทั่วโลก Global Launch อย่างเป็นทางการแล้ว คือในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ โดยจะเริ่มเปิดตัวที่ประเทศอินเดียก่อน ซึ่งคาดว่าจะมาพร้อมสเปคเดียวกับรุ่นที่เปิดตัวในจีนครับ ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนเรือธงที่มอบทั้งประสิทธิภาพขั้นสุด และดีไซน์ที่ปรับเปลี่ยนได้ realme GT 8 Pro คือตัวเลือกที่น่าจับตาที่สุดในปีนี้ครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวอัปเดตจาก ProPop Channel ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก ProPop Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรรของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจ้และทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ ProPop Channel